สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูนะครับ ครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนชั้นมม ห้า นะครับ เป็นนักเรียนชั้นม ห้า ที่เรียนวิชาภาษาอังกฤษหลักนะครับ ด้วยหนังสือ Eyes Open เล่มสองนะครับ Eyes Open เล่มสองนะครับ เป็นหนังสือใหม่นะครับ ก็ เราจะมาดูกันว่าหนังสือเล่มนี้เนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะจะยากจะง่ายยังไงนะครับ จะมีการ ทำแบบฝึกหัดอย่างไรนะครับ ครูจะ อธิบายเนื้อเนื้อหาแล้วก็แนะนำในการทำแบบฝึกหัดให้นะครับ นักเรียนสามารถที่จะเข้ามาดู YouTube ชุดนี้เพื่อใช้ในการเตรียมตัวเรียนนะครับ เรียนล่วงหน้า หรือว่าใช้ในการสรุปเนื้อหาตอนที่หลังจากเลิกเรียนมาแล้วก็จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียน นะครับ ครูหวังว่าการทำ YouTube ชุดนี้ของครูจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนในการช่วยเหลือนักเรียนในการ เตรียมตัวหรือว่าในการ สรุปนะครับ จะได้เจอครูเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่งนะครับ จะได้รู้ว่าเนื้อหานะที่ครูสอนในห้องกับที่ครูอธิบายไว้เนี่ยเหมือนกันไหมนักเรียนเข้าใจตรงกันไหมนะครับ นักเรียนจะได้เรียนภาษาอังกฤษได้อย่างมีความสุขนะครับ สนุกสนานเรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงเวลาแบบนี้ นะครับ ครูหวังว่านักเรียนทุกคนคง เข้ามาศึกษาได้ ได้อย่าง สะดวกเลยทีเดียวนะครับ นักเรียนครับนักเรียนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ของครูด้วยนะครับ เพื่อที่ว่า เมื่อครูทำ YouTube บทใหม่ๆ หรือเรื่องใหม่ๆเข้ามานักเรียนจะได้ทราบเป็นคนแรกนะครับ เพื่อที่ว่านักเรียนจะได้ดูได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อย่าลืมบอกเพื่อนด้วยแนะนำเพื่อนด้วยนะครับ ว่ามีการทำ YouTube ชุดนี้นะครับ นักเรียนและก็เพื่อนๆจะได้เข้ามาดู ได้เยอะๆนะครับ ดูเยอะๆครูจะได้มีผู้ติดตามช่องครูเยอะๆนั่นเองนะครับ ครูหวังว่า YouTube ชุดนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนะครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มเรียนภาษาอังกฤษ ชั้นม ห้า นะครับ หนังสือ Eyes Open เล่มที่สองด้วยกัน เริ่มนะครับ
Extreme weather อากาศที่เป็นไงครับ อากาศสุด
ร้อนไหม
อากาศสุดขั้ว เนาะสุดขั้วกันแล้วกันใช่ไหม <laughs> ร้อนจัดหนาวจัดอะไรนะใน boiling หนึ่ง boiling สองน่าจะเป็นอะไรครับเนี่ย
อุณหภูมิต่ำหนาวหนาว
freezing ใช่ไหม มีศัพท์คำว่า freezing ใช่ป่ะ สามอะไรครับเนี่ย
ครับ
ลมแรง
เออ พวก windy พวกอะไรแบบนั้นนะครับ ลมแรง อันนี้ห้าอะไรครับ
หิมะหิมะหิมะตก
หิมะเหรอ ไม่ใช่หิมะนะ ลูกกลมๆเลย
ลูกเห็บ
ลูกเห็บเลยลูกเห็บ
ลูกเห็บครับ
ลูกเห็บภาษาอังกฤษว่าอะไร
Hail
ฮะ
Hail ครับ
สะกดสิ
H H A I L
Hail H A I L ใช่ไหม
ครับ
สี่นี่อะไร
สี่ เออ heat wave ครับ
เออ heat wave นะห้าอะไรเฮ้ยหกไม่ใช่ห้า อันนี้อันนี้ห้าไปแล้วสี่มันหกอ่ะ
Thunderstorm
เออ thunderstorm
เอ้ย เออใช่
เนาะ thunderstorm ข้อสองเขาบอกว่า complete the sentence with the word in the box เอาเอาคำพวกนี้มาเติมข้างล่างนะครับ There are two extra words มีสองคำเป็นตัวพิเศษ ดูความหมายก่อน ตัวไหนไม่ได้ sleeping bag รู้จักไหมรู้จัก sleeping bag ป่ะ
Sleeping bag อ๋อถุงถุงนอน
ถุงนอน ถุงนอน เวลาเข้าค่ายเวลาอย่างเงี้ยใช่ไหม Camera ได้ first aid kit คืออะไร ชุดอะไร first aid
First aid ชุดปฐมพยาบาล
เออชุดปฐมพยาบาล pen knife
Pen knife
มีดพับ
เพน มีดพับ
มีดพับเนาะ sun cream คงรู้จักนะ compass นี่เข็มทิศ มันแปลว่าเข็มทิศ แล้วมันยังแปลว่าวงเวียนอีกนะ ให้ระวังด้วย torch torch ก็คบเพลิง
Torch
หรือว่าไฟฉายก็ได้นะคบเพลิงก็ได้ไฟฉายก็ได้ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า win you you need sun cream to protect your skin against sunburn นะข้อสอง you need อะไรครับ to find your way in the dark ต้องใช้อะไรครับ
ไฟฉาย
ส่องทางนะนี่ข้อสองอยู่นี่ ข้อสาม you need a warm อะไรครับ if you are camping ไปแคมป์ต้องต้องการอะไรอุ่นๆครับ
ถุงนอน
ถุงนอนนะครับ ข้อสามข้อสี่ you need อะไรครับ to find the correct direction พบทิศทางที่ถูกต้องครับ ให้ถูกทิศก็ต้องใช้เข็มทิศใช่ไหมห้า you need อะไรครับ in case you get hurt ถ้าตอนบาดเจ็บก็ต้อง first aid kit ใช่ไหมมีไม่ได้ใช้สองตัวคือคำว่าอะไร
เพนไนท์
Penknife กับ camera
จำไม่ได้
ข้อ สามเขาบอกว่า complete the sentences with the correct form of the phrases in the box เติมให้สมบูรณ์โดยใช้คำวลีที่อยู่ในในกล่องนี้นะครับ Help around the house ช่วยช่วยรอบบ้าน Get enough sleep นอนให้เพียงพอ Hang out with friends ออกไปข้างนอกกับเพื่อน Do something creative ทำบางสิ่งบางอย่างให้มัน creative ให้มันสร้างสรรค์ Shop for clothes Chat with friend online คุยกับเพื่อนออนไลน์นะครับ Do sport ไปเล่นกีฬา Have time for yourself มีเวลาสำหรับตัวเอง แต่ว่าก็ต้อง correct form ด้วยนะ อย่าลืมนะ มันไม่ได้เอามาใส่ แต่ว่ามันต้องปรับปรุงให้ถูกนะครับ ว่าจะใช้ฟอร์มแบบไหน ยกตัวอย่างเช่นข้อหนึ่งเขาบอก I don't like หลัง like ก็ต้องเป็นนามนะครับ แต่นามที่ใช้ในที่นี้ได้ก็คือ shop for clothes I'm not really interested in fashion ไม่ไม่สนใจเรื่องแฟชั่นก็คือก็เลยไม่ชอบไปช็อปเสื้อผ้านะครับ หลัง like ต้องเป็น verb เติม ing เพราะ like ต้องหลัง like ต้องเป็นนาม verb เติม ing มันเป็น gerund นะ เข้าใจว่า gerund เนาะ
ครับ
gerund ก็เป็นอาการนาม ก็กลายเป็นนามจากกริยาก็เป็นคำนามนะครับคำว่า like ชอบอันชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับ I need to be I need to be alone sometime ถ้าอยู่คนเดียวบางครั้ง I like ฉันชอบอะไรครับ ชอบอะไรครับ have ชอบอยู่คนเดียวก็ต้องเป็น have time for I having ต้องเป็น having time for myself ใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นข้อสองนะครับ having having time for yourself ก็เป็น myself ไป มัน myself มาอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้คือข้อข้อสองนะครับ having ing นะครับ ข้อสองมาแล้วครับ hate ครับ เกลียดครับ เกลียดการอะไรครับ House work is so boring งานบ้านมันน่าเบื่อครับ มีอันไหนครับน่าเบื่อ ข้อสามอยู่นี่ใช่ไหมใช่ป่ะ Help around the house นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับ help ก็ต้องเปลี่ยนเป็น I hate helping around the house นะครับ เกลียดการช่วยเหลือจัดแจงเรื่องรอบๆบ้านน่ะนะครับทำรอบๆบ้านให้สวยนั่นเองครับบอก House housework is so boring งานบ้านมันน่าเบื่อ ไม่อยากช่วย นั่นคือข้อสามนะ แต่อย่าลืมนะ help ต้องเติมอะไรครับ
ไอ
ing นะ ข้อสี่ล่ะ I อะไรครับ to stay in touch with them stay in touch ก็คือเอ่อจะติดต่อกันได้อะครับ ติดต่อกันได้ มีเกี่ยวกับการติดต่อคืออะไร นี่ใช่ไหมแชทนี่ใช่ไหมใช่ป่ะ Chat with friend online นะฮะ to stay in touch with them chat ก็ต้องเปลี่ยนเป็น chatting อ่ะ
อี
I chat เออ chat ตัวเดิมเนาะ เพราะมันเป็นกริยา
ได้
มีแต่ประธานมาให้นะครับ I chat with friend online to stay in touch with them ครับ ข้อนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแชทตัวเดิม ข้อ ห้า I dream about ฝันเรื่องอะไรครับ I only I only use usefully get about six hours a night ฉันมีเวลาเพียงแค่ หก ชั่วโมงต่อคืนเท่านั้นเอง ก็ฝันว่าจะต้องนอนอย่างอะไร
รีบ
นอนอย่างเพียงพอใช่ไหม get enough sleep ครับ dream about เห็น about เนาะ ก็ต้องเป็นนามนะ ก็เป็น getting ครับ อันนี้ก็ห้า about about getting enough sleep นะครับ getting เติม t ตัวหนึ่งแล้วเติม ing หลัง preposition จะเป็นนามทั้งนั้นนะครับ ข้อ หก I want to be a designer or an artist อยากจะเป็นดีไซเนอร์หรือนักหรือศิลปินนะครับ I really happy when I am ฉันมีความสุขมากเลยเมื่อฉันอะไรครับ I am แล้วนะ I am นะ I am นะ I am doing นะฮะมันมี verb to be แล้วต้องตามด้วย verb เติม ing นะ นี่คือข้อ หก I am doing something creative ใช่ไหม I am doing something creative ครับ ทำบางสิ่งบางอย่างที่มัน creative หน่อย ต่อไปข้อ เจ็ด I play football for a club and I love swimming. We also at school. Do sport ใช่ไหมข้อไหนอ่ะ ข้อ เจ็ด do sport ครับ
เขาดูสปอร์ต
We also also นี่ไม่ใช่กริยานะ เพราะฉะนั้น do เนี่ยเป็นกริยาอยู่แล้วนะครับ do sport เป็นกริยา I also do sport at school ฉันเล่นกีฬาที่โรงเรียนนะครับ do sport ไม่ต้องเติม ing นะ ตัวเดิม When I'm not doing homework or with my family, I like to ฉันชอบอะไรครับ เมื่อตอนเมื่อตอนเมื่อฉันไม่ได้ทำการบ้านหรือไม่ไม่ได้ทำการบ้านหรืออยู่กับครอบครัว I like to ฉันชอบทำอะไรครับ ก็ไปกับเพื่อนใช่ไหมข้อแปด I like to หลัง to ต้องเป็น verb ช่องหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นก็ hang out ตัวนี้แหละ ไม่ต้องเปลี่ยน นั่นคือข้อแปดนะครับข้อสี่ก็บอก choose the correct word ใช้คำให้ถูก She sing beautifully. She is a good voice. อ่า She has a good voice. มีเสียงดีครับ I play the violin in school. School อะไรครับ วงอะไรครับ วงออเคสตราเนาะ
เก้า
Pete is lear is learning his line กำลังเรียน line. He is อะไรครับ in in the end of term play เขากำลังกำลังทำอะไรครับ เต้นรำหรือว่าแสดง
แต่จริง
ฮะ
น่าจะเต้นรำเต้นรำนะ
play นะ play
เต้น รำ
play play แปลว่าอะไร
เต้น
Acting ครับ
ฮะ
เรียกว่าเล่น
เออเออไม่ใช่แพ้ play ไม่ได้แปลว่าเล่น อันนี้เป็นนาม ละครแปลว่าละครก็ต้อง acting นะครับ
acting
play แปลว่าละครนะครับ Do you play คุณเล่นอะไรครับ Yes, I play the Do you play เล่น เครื่องดนตรีอะไรหรือเปล่า เล่นเล่น I play the piano ฉันเล่นเปียโน Our head teacher อาจารย์ใหญ่นะครับ has a to talk to us in the hall มีอะไรครับ มีไมโครโฟนครับ Are you nervous before you คุณเครียดไหม nervous ไหม กลัวไหม เมื่อคุณ go go อะไรครับ ไปแสดงหรือไปไปขึ้นขึ้นเวที
เตะ
ฮะ
เตะ
น่าจะเป็น on stage นะ ขึ้น on stage ก็ขึ้นบนเวทีก็ต้องวิตกกังวลเนาะถ้าไปแสดงก็ต้องมันมันก็เตรียมตัวไว้แล้ว แต่ on stage นี่พอขึ้นเวทีใครก็จะสั่นไปหมด Choose the correct word ครับ ใช้คำที่ถูกครับ I'm tired during the day. How can I wake up? ฉันเหนื่อยมากในระหว่างวัน How can I wake up? ฉันจะตื่นได้ยังไง ต้องทำไมครับ More sleep, get more sleep นอนให้พอ Most people need อะไรครับ Six hour to sleep a night มากกว่าครับ ตัวไหนครับ Over นะ Over six hour sleep a night. Don't sit in front of the T V or surf the internet before you go to bed. ก่อนก่อนก่อนเข้านอนอย่าไปเล่นเน็ต To help you จะช่วยเหลือคุณ เอ่อ to help you in lesson ในบทเรียน spend time ใช้เวลาในข้างในหรือนอก in front of หรือ between the lesson and get some fresh air. Get some fresh air นี้ต้องไปไปที่ไหน indoor หรือ outdoor ฮะ
Outdoor
outdoor เนาะ
Outdoor
To help you หรือข้อสี่อะไรดีครับ Concentrate นะครับ Concentrate แปลว่าเน้น ตั้งอกตั้งใจในบทเรียนนะครับ ก็ให้ใช้เวลาไปอยู่ outdoor บ้างนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้เวลา outdoor บ้างเพื่อจะทำให้ในในระหว่างบทเรียนนะระหว่างบทเรียนนะครับ เพื่อที่ทำให้ได้ได้ fresh air นะ แล้วก็กิน snack เบาๆบ้างนะครับ มันจะทำให้เราอะไรล่ะ หายเพลียไม่เหนื่อยมากนะครับ Have the window open นะเปิดหน้าต่างนะครับ in your class in your classroom ในห้องเรียนของคุณนะครับ and sit นั่งนั่งข้างหน้าต่างนะครับ When you are อ่า when you are indoor ถ้าเกิดคุณต้องอยู่ในห้องทั้งวันนะครับ all day it make you feel sleepy มันจะทำให้คุณรู้สึกง่วง มันจะทำให้รู้สึกง่วงได้ เพราะว่าไม่ไม่งั้นมันอะไรล่ะ ถ้าเหนื่อยมากๆก็จะเป็นไงไปเลย จะมันจะทำให้เขาเหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยเพลียนี่คือปัญหาที่เขาเกิด ก็ใช้สถานที่ให้ถูกกันแล้วกันนะครับ ข้อหกอีกหน่อย Complete the text with the word in the box ใช้ศัพท์ตรงนี้เติมข้างล่างครับ In sub zero condition sub zero ก็คือต่ำกว่าศูนย์นะครับ ใช้ on สองครั้ง rise rise ก็ขึ้นนะครับ fall ตก catch จับนะครับ off ใช้พวกนี้เติมลงไปข้างล่าง When should I travel to New Zealand ฉันควรจะเดินทางไปนิวซีแลนด์เมื่อไหร่ You may think that New Zealand is one of the warmest place คุณคิดว่านิวซีแลนด์เป็นเมืองที่อบอุ่นที่สุดเหรอ on the planet But New Zealand is full full อะไรครับ full of เนาะ Full of surprise. In summer the temperature to an average maximum ขึ้นหรือลงครับ
เออ
Average maximum temperature between twenty and thirty อ่าน่าจะเป็น go นะ uh, rise ถูก rise นะครับขึ้น S ด้วยนะครับ ไปอยู่ที่ค่าเฉลี่ยนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ องศา C but the temperature แต่อุณหภูมิครับ as you travel south ถ้าเกิดคุณลงไปทางใต้ while the far north has subtropical weather ลงไปทางใต้อากาศน่าจะน่าจะลงนะ
ใช่
ครับ
fall นะครับ ถ้าลงไปทางใต้อากาศก็จะน่าจะเย็นลงนะครับ Inland Alpine area in South Island can experience as low as โอ้ นี่ครับ sub zero condition ครับ ข้อห้าน่าจะเป็นอันนี้นะครับ ต่ำกว่าศูนย์ครับ ลบสิบองศานะ in winter so wrap up warm นะห่มผ้าให้อบอุ่นนะครับ If you don't want to ถ้าเกิดคุณไม่ต้องไม่อยากเป็นอะไรครับ catch a cold นะ อันนี้ใช้คำว่า catch a cold catch a cold ก็เป็นหวัด One year one year the people ปีหนึ่งคน The island experience thirty centimeter of snow
อิน
ฮะ
อินครับ
in in นะ นั่นเกาะก็จะเจอหิมะสูงหนา สี่สิบ เซนนะ <laughs> ข้อสุดท้ายแปดเลยครับ total in one night in total นะ อันนี้ in อีกว่ะ
เออ
อ่า
อีศพ
อันอันนั้น อันนี้ อันเจ็ดน่าจะเป็น on
ครับ
on ส่วนแปดเป็น in <laughs> people on the island นะ คนที่อยู่บนเกาะ จะได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับ หิมะหนา สี่สิบ เซน แสดงว่าหนาวไหม หนาวเนาะ
ครับ
พวกนี้พวกศัพท์พวกไวยากรณ์อะไรต่างๆ เนาะ อ่ะเหลืออีกหน่อยอีกนี่ คราวคราวหน้าคุณมาต่อตรงนี้ฮะเนาะ เดือนหน้า เดือนหน้าสุดท้ายนะหน้ายี่สิบเก้านะ
ครับ
เคโนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับนักเรียนครับนักเรียนครับนักเรียนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกด Subscribe ให้คุณด้วยนะครับ เพื่อที่ว่า ไม่มีเมื่อมีการทำ YouTube ชุดใหม่ๆเกิดขึ้นนักเรียนจะได้ทราบเป็นคนแรกนะครับ เอ่อผู้หวังว่านักเรียนคงได้รับประโยชน์จากการทำ YouTube ชุดนี้ มากๆนะครับ อย่าลืมบอกเพื่อนด้วยชวนเพื่อนด้วยว่ามีการทำ YouTube ชุดนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ